ครับ สวัสดีครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสีมตำบลโคกรามอำเภอจตุจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่ก็ เป็นคลิปที่3เลยแล้วครับนี่ แม่ลูกเนาะ สิ เปิด เถือกๆครับ ลดราคาลงมาอีก ว่าบ่งามนี่มันบ่มีคนมักเนาะครับเนาะผมสิขายถูกๆเลยครับนั่นล่ะ <laughs> ครับ โอ้ แม่ สูงประมาณ130บวกลบครับลูกตัวที่2ครับ ได้เครื่องโบดเครื่องดำด้วยครับหูดำจิ้มดำนมดีเต้านมดีนมซีบ่มีติง ลูกสาวนี่ครับแฟนตาซีนี่ ลูกสาวบอยอุบลครับ <laughs> เนี่ย 3-4 เดือนครับ โอ้ ผมว่ามันแปลกๆดีนะผมเลยซื้อมานี่ไหมมัน ก็บ่มีไผมักนำเนาะ ครับ ผมจะเปิดถึกๆเลยบัดนี้ครับยับราคาลงอีก เบิ่งลูกสาว เอ้ยเนาะ นี่ผู้ถามแยกอยู่เด้แยกลูกแยกแม่เด้ผมเหลือตอนสัตว์เนาะมันน้อยโพด กินนมอยู่เนาะ3 เดือน 4 เดือนนะแยกไปนี่ก็โอ้ย ลำบากใจครับ เห็นไปนำกันซะเหลือตอนสัตว์น้อยโพด เบิ่งครับ นั่นแหละ ท้ายเราสิคำเนี่ยนี่ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็สิบ่แจ้งแม่นได้หรอสีสันนะครับมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็พอเบิ่งได้หรอก ครับ คลิปนี้ก็สิบ่ถ่ายยาวมาได้คลิปสั้นๆนะครับ ถ่ายเบิ่งครับเบิ่งแม่ แม่ได้อยากขายก็สิแม่ก็สิ 13,000 14,000แล้วเด้ครับนี่ ครับมันแยกแม่ไปก็ได้แม่มันบ่เป็นตัวขี้ร้ายเด้ แม่มันได้เครื่องโบดเครื่องดำครับ อันนี้ที่ว่า ลูกนี่เป็นตัวแถมเท่าไหร่นี่ไปครับ แถมลูกให้ แล้วพอมาเข้าไปทับเอาไหมครับนี่มันบ่โดนหรอกมันสิ ได้ทับข้าวเดียวหรอครับ เราไปเลี้ยงให้มันดีๆครับ พอลูกมันก็3 เดือน 4 เดือนหรอข้าวเดียวครับ เลี้ยงดีๆมันก็ขึ้นข้าวเดียวล่ะครับ อยู่กับเฮาหรอกครับ ลูกสาวครับ ไปละ ครับเบิ่งแม่อีกทีหนึ่งก็เลยเครื่องดำเครื่องหยังเด้อครับบดครับ นะครับ เปิดราคาหยับลงมาแล้วครับขายถือเลยขายย่อมออกขายให้พี่น้องไปเลี้ยงเลย ครับ ว่ามันของแปลกก็เลยเอามา เอา เปิดราคาไป16,000นะครับ นี่ราคาพร้อมส่งเลยครับส่งให้ฟรีเลยครับ ทั่วอีสานเลยนะครับ16,000แม่ลูกเนี่ยครับ ผมก็ว่ามัน ถือคักถือแน่แล้วล่ะงัวนี่ ครับ ถ้าขายถ้าแม่13,000 14,000เนาะเนาะ ครับลูกผมแถมให้เลย ครับ16,000ครับ นั่งลูกนะครับ สาวก็บ่มันขี้ร้ายเด้มันเพียงแต่ด่างซื่อเด้ครับสีมันแดงเข้มดีได้เครื่องโบดเครื่องหยังเบิดเดะ มันหนังด่างซื่อมันบ่เป็นหยังนะผมว่า เลี้ยง ว่าแม่ย่างดีไหมว่าแม่นงัวผู้ซั่นไหมครับลำยาวดีอยู่เดะครับยาวดีอยู่เดะ ครับ หูดีครับแต่เหลือต้นสัตว์ <laughs> เฮ้ย ครับ แม่ครับ เดี๋ยวจักนาทีแล้วเนี่ย เอาบ่ท้ายด่วนดอกครับบ่เอาคลิปยาวดอกเอา ย้ำราคาอีกทีหนึ่งครับ โทรมาผมสิส่งให้เร็วเลยครับ16,000นี่ครับงัวแม่ลูกสองตัวนี่ ถือแสนถือแล้วครับ ผมขายออกไปผมบ่ได้หยังเลยนี่ครับค่าส่งบ่ได้หยังเลยนี่ค่าน้ำมันกินเบิด ครับ ขายให้แบ่งให้พี่น้องไปเลี้ยงผู้ มีงบหน่อยเด้อครับ แม่บ่แม่นแม่ขี้ร้ายนี่ลูกตัวที่สองได้เครื่องดำเบิ่งหูมันดำเครื่องใบเลยที่บ่แม่นโบดหน่อยๆที่โบดเต็มใบเลยดิครับ เอาไปผสมเอาไหมใส่พอดีๆเรียบร้อยโอ้ยผมว่าบ่ผิดหวังหรอกครับ มีแต่กำไรเบิ่นล่ะ ครับ เบิ่งเนี่ยครับคอดำขาดำเบิด ครับ ครับผม ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ